เฮ้ยขาว
ดาวดี
ขาวล้อมเหลืองแล้วเอาไป
ดาวดี
เอาไปทำไป
รู้ดี
ขาวล้อมเหลืองอะขาวล้อมเหลืองแล้วไป
ดาว ดี
เอาไป
ดาวดี ดาวดีดาวดีอย่าเนาะไปโอ้ย
อ้าว กลับมาเป็นเหมือน
อ้าวอ้าวไม่จะออกแค่ไม่ได้
เดิมแล้ว
ลีลาวดีเลยหัวเรอสิ
ทำอะไร
หัวเรอ
แต่วันนี้เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวขาดกระดาษ
เสียบอล
กะลาทำไม่ดี
ไรไม่หาหรอก
เถียงอีกแล้วทำไมชอบเถียง
มั่ว
นั่น
เออน่ะ
เอ๊ะ
มันช็อตแล้ว
เออ มันช็อตแล้วกะลาทำอะไรไม่รู้ มั่วมั่วสัวสัว
อ้าวอ้าวดึงมั่วแล้ว
อย่ามัวชักช้าช้าได้
โอ้ยมันบอกมันอุ้ยบอกกับลูกอิหยังวะ
โอ้โหเขิน
ว่าจะ
ไม่ต้องเสียบแล้วไม่ต้องเสียบแล้วมันดัง
เออมันดัง
มันดังชาวบ้านเขา
เล่นภาษาอังกฤษไปเลย
โยโย
เออเล่นไปเลยแม่นอนอยู่ตรงนั้นนะ
โยอยู่ไหน
โอเค
โยอยู่ไหนโนโยอยู่ไหนอ่ะ
เออฉันจะนอนข้างหลังนะเธอนอนข้างบน
เออกระหลัดนอนตรงนี้
ไม่ มันเต็มแล้วไปนอนตรงโน้นกับ โอ้เอาขวดนมมา
จริงนะแม่นอนตรงนี้นะ
เออ เอาขวดนมมา
อะอะอะแม่นอนตรงนี้กระหลัดนอนตรงนี้ แม่อยู่นอนตรงนั้นกระหลัดนอนนอนตรงนี้
ไปดิ นอนข้างบน แล้วนอนข้างห้องกับพี่เตย
แม่อยู่นอนตรงนี้กระหลัดนอนตรงนี้ พี่เตยนอนตรงนี้พ่อนอนนู้นโอเคไหม
อยู่กันนอนด้วย
ไม่จะนอนกับ
นอนด้วยกันตาลากาด้วยตาลากาตาลาก่อนหนู
จ้ะ แม่อยู่จะนอนข้างจริงเหรอแม่จะนอนข้างล่างเหรอ
นอนกันสองคนโหลดพอกับลูก
โอ้ยไม่เอาจะนอนด้วยจะนอนพ่อนอนคนเดียวเลยจะนอนด้วย
ไปก็ไปดิไปนอนเลย
จะนอนด้วยจะนอนด้วย
ลงไปเลย สบาย
สบายไปเลย
มันจะได้ตีลังกานอน
จะนอนกับกันละจะนอนด้วย
ลงไปเลย
หัวหัวเราะอะไรก็แบบนี่นอนด้วยกันนอนด้วยกันนอนนอนด้วยกัน
เออ
นอน เย้เรานอนกันด้วยกัน
ว่าจะโทรมาถามดอก
กอดกันเราเราอู้พ่อนอนไปเลยเรานอนด้วยกันเนาะ
คือได้ยินข่าว คือได้ยินข่าวว่านาตีโทรมาดอก
โอ๊ย
คือได้ยินข่าวว่าอีกรอบไปอันกับกับเขาก็มาเอาแล้วบ่
นอนแล้วเหรอ อืม
นาตีคือว่ามาเอาเลย
กระดาษเทสปอร์ตี้โอ๊ยขึ้นไม่ได้ เบียด
เฮ้
สบายเลยนอนไม่อยู่นอนข้างล่างกันแล้วก็นอนข้างล่าง
เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้
ว่าอหย่างก็
เฮ้ เฮ้เฮ้
กระ
เฮ้เฮ้
กระลักกระดีดองดองอยู่
เฮ้ เฮ้มันแค่นี้มันแค่นี้
กระลาดดูกระลาดดู
แค่
กระลาด
มันแค่
กระลาด
นี้
ไม่เล่นไม่เล่นเลย มันดังแล้ว
โอ
มันช็อตแล้ว
้
มันดัง
เอ้าทำไมมันถึงช็อตอะพ่อ
ไม่รู้
เออมันช็อตได้ไงวะกระลาด
เธอจะเด็ก
มือนั้นเขาเห็นอยู่เด้
โอเค
เอาออกมาแล้วก็ไม่เล่น
เอา
เขาหลบ
เด้อ
มัน
มือบ่
กระลาด
แจ๊มันแจ๊ก็ได้
มือมือใดวะมือโอ้วะ
เอาโอเค
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเขาเขาไปรับยี่หนู
ไม่ได้เลย
เคยเห็นพ่อไหม
มันสิมี
เบื่อเบื่อ
เห็น
มือหนึ่งที่เขาไปค่ำๆน่ะไป
เต็มป่ะ
เต็ม
รับยี่หนูค่ำๆอ่ะเขาขี่รถ
เห็นน้องด้วยป่ะ
เห็นด้วย
ผ่าน
เห็นเต็มหน้ากระลาด
แล้วนาตีเฮ็ดทานั่นอยู่หน้าบ้านน่ะ
เห็นหน้าพ่อไหม
แล้วไอ้คิดไปเฮ็ดทาว่าคุยกันบ่ได้บ่ได้นะ
ฮะ เห็นเห็นชัดเลย
ว่าช่วงนี้งดคุยนะ
ฮะ
ทำไม ทำไมทำไมเห็นชัด
แล้วเขาเห็นเราอยู่แล้วนั่งอยู่หน้าบ้านก็ผัวเรา
เดี๋ยวถือให้แป๊บหนึ่งขอเก็บอันนี้ก่อน
บ่โอ้ก็เลยกักตัว
สวัสดี Socialcam พูดสิ สวัสดี Socialcam อยากจะบอกว่าหนูน่ารักอ่ะหนูน่ารัก
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เขาจะอัดไว้หนูตอนดูตอนโตนะ
เห็นแต่นาตีว่ามาเอาวังหันนี่ว่าซั่น
เวลาโตขึ้นมาปุ๊บ
โทรโทรมาบอกก็
ก็เอาเมลนี้ไปเล่นได้เลย
มันอยู่ข้างล่างบ่นาตี
เข้าไปดู YouTube จะมีรูปพวกหนูสองคน
บ่เห็นมันโทรมาก่อนสิฮู้
กระหลัดกับน้ำเตย
มันโทรมาหาไอ้กีดไอ้กีดอาบน้ำข้างในเห็นแต่ว่า
โอเคนะ จะซูมทำไม
มีสม
ไม่ต้องซูม
มีสมได้
โอเค
ไอ้กีดแล้วเข้าใจว่าส้มตำเพราะว่าหมอมาเช้าก็ไปซื้อหัวก็ไปซื้อส้มตำให้น้ำเตย
ไปดูนะน้ำเตยกับกระหลัดนะ มา ปิด